นับถอยหลังหกสิบวินาที แบบนี้นะ หายใจเข้านับหกสิบหายใจออกนับห้าสิบเก้าแบบนี้ หกสิบ ห้าสิบเก้าออก ห้าสิบแปดเข้า ห้าสิบเจ็ดออก ห้าสิบหกเข้า ห้าสิบห้าออกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่ง ทำได้ไหมคะลองทำดูซิได้ไหม อันนี้เริ่มแล้วนะหกสิบ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองหก สองห้า สองสี่ สองสาม สองสอง สองหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใครทำตามบ้างเป็นยังไงบ้างคะ ใช้เวลา หกสิบ วินาที แบบนี้ แต่ถ้าคุณนับเลขผิดก็กลับไปเริ่มใหม่ คนที่เรียนในคอร์สนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เออ ทำไมไม่สอนวิธีที่ง่ายแบบนี้ <laughs> ถ้าง่ายแบบนี้ก็ไม่ต้องเข้าคอร์สนะคะ ง่ายแบบในคอร์สเนี่ย ง่ายแบบในคอร์สคือแค่หนึ่งลมหายใจ สมองคุณปรับทันที สมองคุณผ่อนคลายทันทีนะคะ รู้สึกมีสมาธิ ใช่ มันรู้สึกมีสมาธิ ทำตามค่ะ นิ่งค่ะ โอเค ก็หลังจากนิ่งแบบนี้เสร็จนะคะ คุณก็สามารถเข้าสมาธิต่อได้เลย คนที่ต้องการเข้าสมาธิให้นิ่งได้อะนะคะ เข้าสมาธิจะไปเอาสภาวะอะไรก็ได้นะคะ สภาวะ เอ่อ จูนกับจักรวาล สภาวะ เอ่อ ปิติ มีความสุข หรือขึ้นฌานอะไรก็ตาม เริ่มด้วยการหายใจแบบนี้ก่อน แล้วคุณจะเข้าสมาธิได้นิ่งขึ้นนะ คุณจะเข้าสมาธิได้นิ่งมากขึ้น